ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการและบุคลากร เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร เก้าสิบสี่ รูป และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที เข้าร่วมถวายเครื่องราชสักการะ และวางผ่านพุ่มทอง ผ่านพุ่มเงิน และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธี ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนงานกิจกรรมและบริการการศึกษา ต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยท้องฟาน อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก จำนวน หกสิบ คน โรงเรียนวัดดงข่อย อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน และโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันตกมิตรภาพที่ เจ็ดสิบสาม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก จำนวน ห้าสิบสอง คน เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนงานกิจกรรมและบริการการศึกษา ต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ รวมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน และโรงเรียนบ้านป่าแดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน เข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนงานกิจกรรมและบริการการศึกษา ต้อนรับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย จำนวน ห้าสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านห้วยช้างแทง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน และโรงเรียนบ้านวังกลาง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย จำนวน แปดสิบแปด คน ดำเนินการจัดกิจกรรมบริการการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องเรียนวิทย์ ดี ไอ วาย Fun Science ประดิษฐ์ของเล่นวิทยาศาสตร์ พร้อมทั้งเข้าชมท้องฟ้าจำลอง และศึกษาแหล่งเรียนรู้ผ่านนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง นิทรรศการเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศ ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐภัสสรแดงมณี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก พร้อมด้วยนางสาววิภาวีหนูภักดี ตำแหน่งครูผู้ช่วย และนายมนตรีแสงทอง ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับคุณภาพงานสกรพิษณุโลก จัดโดยสำนักงานสกรประจำจังหวัดพิษณุโลก ณ วนาธารารีสอร์ท อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนางดุจเดือนคำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิด ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรุ่งการอาจองค์ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป นางสาววราลักษณ์เรืองรุ่งวีรกุล ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมประชุมติดตาม ประเมินความพร้อมหน่วยงานมุ่งสู่องค์การสมรรถนะสูง และศึกษาสภาพการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิษณุโลก ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพิษณุโลก